สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 27 นะฮะ เดือนตุลานะครับ โอ้มันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไปนะฮะ สุขสดใสไม่เคยเดินตามนะครับฉะนั้นช่วงนี้เวลามันไวนะฮะอะไรที่เรา คิดทำนะฮะแล้วตั้งใจ ก็เหลืออยู่ประมาณ2เดือนสุดท้ายนะครับของปีนี้นะแต่ว่าอย่าไปเครียดนะครับบางทีถ้าเรากำหนดว่าปีต้องให้ได้งั้นอย่างนี้นะครับมันก็เครียดเกินนะฮะ บางคนเดี๋ยว ง่ายๆคือถ้าปีนี้ทำไม่ได้หรือทำไม่เสร็จ ก็วางแผนไว้เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยขยับทำต่อก็ได้นะครับโอเคเนาะ วันนี้มีเรื่องงามยามดีครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องก็เรื่องการอธิษฐานจิตนะฮะ วันนี้ตั้งใจ อยากจะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ ก็ เหมาะกับการหนึ่งนะฮะขอให้ใครช่วยเหลือนะฮะ ให้ผู้ใหญ่เมตตาวันนี้จะคุยเรื่องงานสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะครับใครที่เราคาดหวังให้ช่วยนะฮะก็ สามารถคุยในวันนี้ได้นะครับ จังหวะดาวมันดีอย่างนะฮะช่วงนี้จริงๆแล้ว ดวงเกี่ยวกับการไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอความเมตตาทำบุญสร้างกุศลหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญ ในช่วงวันนี้ก็ได้นะฮะพาคนในครอบครัวหรือพาแฟนนะฮะ ว่างๆก็แวะนะครับทำบุญสักหน่อยก็ดีนะครับ ทำในสิ่งที่เราสบายใจนะฮะจริงๆคนชอบถามนะ ทำบุญอะไรดีนะครับ เราบุญคือเป็นชื่อของความสุขนะฮะเราสุขใจที่จะ ทำบุญเรื่องอะไรนะฮะสมมติว่าเราอยากทำบุญ โรงพยาบาลนะฮะชอบในการทำบุญการช่วยเหลือชีวิตคนนะฮะก็ไปได้นะฮะบางคนอาจจะหยอดตู้บางคนก็จะบริจาคเลือดนะฮะบางคนทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์โอเคก็ได้นะฮะเราก็ทำนะฮะช่วยเหลือสุนัขหมาแมวนะครับดูแลสรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่นะครับนี่ก็ได้นะฮะเอาที่เราสบายใจนะฮะจริงๆอย่าไปดูว่า ต้องปริมาณเงินเท่าไหร่นะฮะ เงินบางทีมันเป็นแค่สิ่งหรือวัตถุเชื่อมให้เราได้มีโอกาส สละนะฮะหรือว่า น้อมจิตเมตตาต่อสรรพสิ่งนึกออกไหมเวลาที่เราจะ ช่วยเหลือสัตว์นะฮะความเมตตามันเกิดนะ มันไม่ใช่แบบทำไปงั้นๆนะฮะหยอดๆไปเรื่อยไม่ใช่จริงๆแล้วคนที่ช่วยเหลือสัตว์เนี่ยหรือ เรียกว่าเมตตาในการช่วยเหลือทางใดทางหนึ่งนะฮะจิตมันจะ น้อมไปถึงอยากให้ ตัวนั้นนะฮะหายเจ็บหายป่วยหายไข้นะครับอยากให้ตัวนั้นนะครับมีบ้านมีที่อยู่อาศัยนะฮะไม่ให้แบบมาเล่ร่อนนะฮะนอนกลางดิน นอนบนหลังคานอนใต้ท้องรถนะครับ หาบ้านให้คืออะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขนะครับสะสมบุญ ในช่วงวันนี้ก็ได้หรือว่าจากนี้ไปก็ได้นะครับโอเคเนาะ วันนี้ยื่นเอกสารยื่นเรื่องสำคัญสำคัญ ก็ได้นะครับเป็นวันแห่งการ อยากให้อีกฝั่งหนึ่งนะฮะทำอะไรให้เราหรือเราอยากทำอะไรเพื่อผู้อื่นฮะจริงๆการเลื่อยการไหว้พระอธิษฐานจิตหลักๆอย่างหนึ่งคือเราอยากทำอะไรให้ใครนะฮะก็ทำในวันนี้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับโอเคฮะมาดูเรื่องของเลขและสีมงคลครับมี ดังนี้นะฮะ เลขแรกนะครับที่ใช้เรียกว่าได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข4ฮะเลขต่อมาครับคือเลข1นะฮะเลขต่อมาครับคือเลข7เลขสุดท้ายคือเลข8เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีเขียว สีต่อมาแดงครับ สีต่อมาสีขาวนะฮะ สีสุดท้ายครับคือสีเทานะฮะส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีส้มนะครับ แล้วก็วันที่ดีฮะไม่ใช่วันที่ดีคือซ้ายขวานะฮะวันนี้เลือกขวานะครับขวาขวาขวาด้านขวาอะไรขวาไว้นะครับถ้าจำเป็นต้องเลือกนะฮะแล้วก็บนล่างวันนี้ถ้าจำเป็นเลือกก็เลือกด้านล่างฝั่งล่างนะฮะล็อกล่างอะไรล่างๆไว้นะครับโอเคเนาะ มันมีคนนิ่งๆนะ <laughs> มาเล่าให้ฟังกันนะฮะ <coughs> เก็บของในล็อกเกอร์นะครับ ไปต่างประเทศนะฮะมันจะมีล็อกเกอร์ฝากของฝากกระเป๋านะมีหลายขนาดนะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะฮะ นะเวลาผมไปไหนผมก็จะ อาศัยล็อกเกอร์พวกนี้เหมือนกันนะคือเรา ไปไม่ไกลแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปที่พักนะครับ ผมก็ใส่ไว้ที่ตู้นะฮะที่สถานีไว้ก่อนนะฮะทำอะไรเสร็จผ่านไปกี่ชั่วโมงก็ค่อยมาเคลียร์เอาของออกนะฮะบางคนเนี่ยบอกบนล่างเอาล่างๆก็โอเคล่างสุดเลยบอกบนเอาบนสุดเลยนะฮะของนะฮะกลัวหายนะครับจริงๆไม่หายหรอกนะฮะของพวกนี้นะ ก็โอเคครับก็แล้วแต่ใช้นะฮะให้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับนี่ครับ ดวงพิเศษนะฮะ เราเรียกว่าดาวเสาร์บอกพรสวรรค์นะครับ มันมีทริคของโหราศาสตร์นะ ดูสำหรับดูดาวเสาร์นะฮะดาวเสาร์อยู่ใน ราศีอะไรนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่เรียนโหราศาสตร์จะรู้แต่ถ้าไม่ได้เรียนโหราศาสตร์อย่าไปสนใจครับผมก็พูดเกริ่นนำไม่เฉยก่อนนะครับแต่เขาสามารถดู เป็นและเป็นคำพยากรณ์ได้ อยู่4แบบนะครับ แบบแรกนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะมันมีอะไรรู้ไหมใครที่มีดาวเสาร์ คือเวลาเกิดมามันก็จะมีดาวนะฮะดวงชะตาแล้วก็มีดาวอาทิตย์อยู่ช่องนั้น จันทร์อยู่ช่องนี้อังคารคืออะไรต่างๆนานาแต่พอถึงดาวเสาร์ดาวเสาร์เลข7นะครับ บ้านเรียกว่าใครดวงใครดาวเสาร์นะฮะอยู่ในราศีพฤษภนะฮะ เขาบอกว่าคุณจะมีเสียงอันเป็นทิพย์นะครับ เสียงเป็นทิพย์คืออะไรนะฮะเอาทำไมอยู่ๆก็หายไป เสียงเป็นทิพย์นะฮะคืออะไรก็เสียงที่เกี่ยวกับเวลาพูดอะไรคนจะเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะหรือว่าพูดแล้วคนทำตามเขาบอกเสียงที่เป็นคนเสียงที่กังวานเพื่อนเคยเจอไหมใครที่แบบเสียงโอ้โหกังวานแจ๋วไซเลยนะครับนี่ฮะ เสียงเป็นทิพย์นะครับ พูดแล้วคนเชื่อฟัง บางคนนะฮะมักจะมีเสียงถ้าเป็นผู้ชายนะเสียงมันก้องเสียงกังวานเสียงมันเข้าโสตประสาทแล้วรู้สึกว่า เขาสั่งอะไรเหมือนกับ มันต้องทำตามไม่ทำตามแล้วเสียงมันทำให้รู้สึกมี power นะฮะแบบนี้เลยนะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะ เสียงก็จะน่ารักนะฮะเสียงจะใสเสียงจะเพราะเสียงจะมีเสน่ห์นะฮะ เพื่อนๆเคยเจอไหมเสียงใครแบบมีเสน่ห์ เสียงอู้น่ารักจัง ไม่ใช่เพราะแบบ ร้องเพลงเพราะอย่างนี้นะครับเป็นเสียงที่เวลาคุย รู้สึกว่ามันเป็นคลื่นพลังงานที่เข้าแล้วรู้สึกทำให้เราแบบ เคลิ้มนะฮะ มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่เราฟังรู้สึกดีนะฮะเขาพูดอะไรดูน่ารักน่ารักนะประมาณนี้แหละมันมีนะ ไม่เกี่ยวกับหน้าตานะเพื่อนเลยมาคนที่เสียงเพราะเนี่ย มีเสน่ห์นะฮะไม่แพ้หน้าตานะฮะเป็นคนแบบหน้าตาปกติ แต่เสียงไพเราะเพราะเวลาคุย พูดคุยจังหวะจะโคนน้ำเสียงความนุ่มหรือความใสหรือความกังวานหรือความไหลลื่นนะครับมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึก พึงพอใจนะฮะนี่แหละมันเหมือนกับเราทานอาหารแล้วอูมามินะคือมันกลมกล่อมนะฮะนี่ครับเสียงกลมกล่อมนะครับเนี่ยมันมี4แบบนะมันมีอะไรไหมฮะมีเสียงทิพย์นะฮะมีเนื้อทิพย์นะครับ เนื้อทิพย์กายทิพย์นะฮะแมวเล่นครับโอ้โหแสงสว่างจ้าเลยแมวมาเคลียร์ของ เนื้อทิพย์เนี่ยเวลาที่ คนสัมผัสนะฮะหรือคนอยู่ใกล้ชิดนะฮะเขาจะรู้สึกว่า เหมือนกลิ่นหอมเนื้อทิพย์คือกลิ่นหอมนะครับเป็นคนที่ แม้วันเหงื่อออกนะฮะ กลิ่นเหงื่อหอมมีนะ แบบนี้เลยนะ หรือเวลาที่ใครที่เป็นแฟนกันนะฮะแต่งงานกันฮะได้ สัมผัสนะฮะ กายเนื้อนะ ในเรื่องของการอยู่กินร่วมกันนะฮะ มันจะมีความสุข เป็นพิเศษนะครับในการที่ได้ร่วมนะฮะทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละก็เรียกว่า กายเนื้อนะฮะมีเป็นทิพย์ก็แปลว่าคนจะรู้สึกผูกพันคนจะรู้สึกแบบ แหม ไม่พออะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันมีเสียงทิพย์นะฮะกายทิพย์หูทิพย์แล้วก็ตาทิพย์นะครับแต่หูทิพย์ตาทิพย์ไม่ใช่โอ้โหมองเห็นอะไรพวกนี้ฮะ หรือหูทิพย์ไม่ใช่แบบได้ยินเสียงไปไกล10 กิโลไม่ครับ คือบางครั้งเรา อยากได้ยิน อยาก ได้คำตอบอะไรบางอย่างนะฮะกับชีวิตเรานะครับ คือบางทีเราลังเลสมมติเราจะลาออกจากงานหรือว่า อยู่ต่อดีนะครับลังเลมากเลยนะฮะ อยู่ๆก็ไปได้ยินคน เขาคุยกันนะฮะเรื่องการลาออกเรื่องการอยู่ต่อ แล้วไปคุยมาเขาสองโต๊ะเขาคุยกันนะฮะโดยที่ไม่ใช่รู้จักกันนะฮะเรานั่งทานข้าว แล้วเขาพิจารณาเรื่องของการลาออกโอ้โหลาออกแล้วแย่เลย วันนี้ลาออกแล้วช่วงนี้ทุกอย่างติดขัดหมดเลย คือทำให้เรารู้สึกอยู่ๆก็มีคำตอบในสิ่งที่เราคิดในใจอยู่เลย เนี่ยหูทิพย์นะหรือได้ยินได้อะไรที่บางอย่างอยากรู้เรื่องนี้พอดีเอ้ามีคนมาเล่าให้ฟังพอดีนะฮะเนี่ยหูทิพย์นะครับ ลองค่อยดูนะฮะผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ดาวเสาร์นะฮะอยู่ในตำแหน่งต่างๆนะเนี่ยฮะ โอเคนะครับประมาณนี้แหละเนี่ยโหราศาสตร์มีทริคอะไรเยอะมากจริงเยอะมากนะครับโหราศาสตร์มีอะไรที่ ดูแลอัศจรรย์ดีนะฮะมันเป็นภูมิปัญญา ที่เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะใช้นะครับในการดูคนในการเข้าใจโลกในการเข้าใจ ชีวิตนะฮะอ๋อโลกนี้เกิดมาดวงเป็นคนที่ต้องเหนื่อยมาแต่เล็กแต่เล็กเพราะอะไรเพราะดาวดวงชะตาของเรา เรียกว่าต้องสมบุกสมบันนะฮะชีวิตเหนื่อยหนักๆมานะครับชีวิตนี้โอ้โหดวงชะตาแบบนี้ต้องลำบากแต่เด็กแต่พอโตหรือว่าครึ่งค่อนชีวิตแล้วถึงจะสบายหรือว่ามีเงินมีทองก็มีนะครับบางทีเราทำให้อ้อจริงชีวิตเราดาวแบบนี้เนาะเราก็จะได้ไม่เครียดนะฮะมันทำให้รู้พื้นเพของเราแล้วเราจะได้ไม่ต้อง ท้อแท้ต่อชีวิตนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แหละเล่าให้ฟัง ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านที่ฟังช่วงกลางคืนก็ นอนหลับมีความสุขนะฮะท่านที่ฟังรุ่งขึ้นนะฮะคิดอ่านประการใดก็ให้ สำเร็จนะครับมีสิ่งดีๆบังเกิดแก่ชีวิตเราแล้วก็คนในครอบครัวครับขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชม ทุกท่านทั้งคอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับเอาตามสบายใจของเราเนอะแล้วก็ท่านที่เข้ามา ช่วยเหลือดูแล support นะครับช่องเรานะครับขอบคุณมากนะฮะดูดวง12ราศีครับ ราศีมังกรครับราศีกุมแล้วก็ราศีมีนครับเรื่องที่มังกรนะฮะวันนี้ชาวมังกรนะครับต้องบอกเป็นวันที่มีอุปสรรคนะครับจุกจุกจิกจิกอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีดวงจะเรียกว่าเปลี่ยนแผนนะฮะบางทีอาจจะมี ตั้งใจไปไหนทำกิจกรรมอะไรก็ตามอยู่มีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนแผน เปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับแปลว่าวันนี้ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นพิเศษนะครับแต่ผลงาน หรือสิ่งที่ทำ สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่จำเป็นต้องใช้อะไรก็ตามนะครับก็สำเร็จนะฮะในท้ายที่สุดทุกเรื่องนะครับก็ให้สบายใจนะครับในเรื่องของงานนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่องการเจรจาเรื่องการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเพราะว่า ดูแล้วมันเป็นแค่เปลี่ยนแผนหรือว่าใช้ไหวพริบฉับพลันนะครับเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนาะนะครับในวันนี้เป็นพิเศษถ้าใครทำงานนะฮะแต่ถ้าใครที่ ไม่ทำงานก็อย่างที่บอกครับว่าจะมีการเปลี่ยนเส้นทางสมมติว่าวันนี้ตั้งใจ จะไปเช้ากลางวันบ่ายเย็นจะไปไหนแต่ละที่ จะมีบางแห่งที่เปลี่ยนแผนเลยนะครับจะให้เตรียมอารมณ์นิดนึงว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นก็ ก็ยืดหยุ่นเอานะครับแล้วก็ประการต่อมา ช่วงนี้ ดาวเกี่ยวข้องกับภารกิจนะฮะมันจะมีอะไรที่เร่งด่วนนะฮะเพื่อนๆทำอะไร รีบนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีโปรแกรมที่มันแน่นไปนะฮะ มันก็จะพยายามรักษาเวลาเลยกันนะครับนี่ถ้าใครวันนี้อยู่บ้านเฉยๆ มันจะมีอะไรให้ทำทั้งวันนะครับ กะว่าจะทำในชิวๆ เดี๋ยวหยิบจับขยับขยายทำนู่นทำนี่อ่ะหมดวันแล้วนะครับมันจะมาอารมณ์แบบนี้นะฮะต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ การเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางทั่วไป หรือซื้อของทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะฮะแต่ถ้าใครค้าขาย วันนี้ถือว่ามีกำไรนะฮะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆมาเผลอๆ ชาวราศีมังกรเป็นจอมโปรเจกต์นะครับก็จะคิดอยากทำอะไรใหม่ๆอยากขายอยากจะ หยิบจับขยับขยายอะไรก็ตามโอเคก็สำเร็จนะฮะให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้วันดีครับดีถ้าแบบโสด คุยกับใครคนจะรู้สึกดีนะฮะแล้วก็ มีโอกาสคุยแล้วไหลลื่นขึ้น หรือคุยแล้วก็สนิทกันมากกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนอันนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเหตุให้ห่างกันเพราะว่าห่างไม่ใช่ห่างยาวๆนะฮะ ต่างคนต่างจะยุ่งๆนะครับในภารกิจของตัวเองมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบ จะมีปัญหาอะไรนะฮะไม่มีครับเพียงแต่ว่าต่างคนต่างยุ่งๆนะฮะบางทีเราก็มีธุระส่วนหนึ่ง แฟนเราก็มีธุระส่วนหนึ่งนะฮะโอเคครับต่อมา สุขภาพร่างกายครับโรคประจำตัวครับช่วงนี้ใครที่มีโรคประจำตัว ระวังนิดนึงครับแล้วก็มีการปวดหลังข้อบ่าไหล่นะฮะท่านดีในวัยสวระวังกรดไหลย้อนร้อนในครับแล้วก็ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ เราจะมีความสุขหรือเขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาชาวราศี กุมภ์ครับกิจกรรม ภารกิจสำคัญวันนี้เด่น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจ หรือมีเรื่องเครียดๆนะฮะก็จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญประสบผลสำเร็จครับจังหวะดาวมันเด่นนะ ถ้าใครที่มี เรื่องอะไรที่ต้องคิดต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้นะฮะก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ มันมีดาวอย่างนึงครับในช่วงนี้ คือดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะฮะพระจันทร์มันเอา เรื่องใหม่ๆไม่ทำบางทีอาจจะมีเส้นทางใหม่ในการเดินทางหรือว่าไปไหนที่เราอยากไป มีกิจกรรมพิเศษนะครับในช่วงนี้นะบางทีถ้าชาวราศีกุมนะครับ สมมติว่ามีไอเดียฮะความคิดอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากจัดการอะไรที่ไหนโอเคก็มีเกณฑ์ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ช่วงนี้พยายามนิดนึงนะฮะ เรื่องเงินนะฮะค่าใช้จ่ายมาอีกแล้วนะ มารัวๆเหมือนกันนะฮะไม่คิดว่าซื้ออยู่ก็ซื้อนะฮะจริงๆคนราศีกุม ยิ่งช่วงหลังนะฮะไม่ใช่คมฟุ่มเฟือยครับเป็นคนที่ อะไรที่จำเป็นนะฮะบางทีไม่ใช่ว่าซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเห็นมากมายแท้จริงเป็นสิ่งจำเป็นทั้งนั้นเลยครับเรียกว่ามันอาจจะก้าวข้ามความฟุ่มเฟือยไปนะฮะคือ ช่วงหลังๆนะครับซื้อมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าใช้เงินคุ้มค่าเลยกันนะฮะ แต่ก็สำคัญคือมันจะมีเหตุให้ใช้จุกจิกเยอะเป็นพิเศษจากนี้ไปนะบางที เรื่องของรายจ่ายฉับพลันซื้อของเข้าบ้านซื้อของให้กับคนในบ้านนะฮะช่วงนี้ราคาใช้จ่ายจุกจิกพอสมควรนะครับ สำคัญหนึ่งข้อหนึ่งคือ การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองวันนี้ถ้าใครค้าขายขายดีครับ วันนี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟัง หรือจะโน้มน้าวใจคนหรือว่าพูดคุยอะไรกับคนที่รักนะครับก็ได้ฮะบางทีอยากจะคุยปรึกษาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรกับแฟนกับคนในครอบครัวนะครับก็ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ จังหวะดาวมีการเดินทางระยะสั้นจังหวะดาวมีเรื่องของ บางทีนะฮะเขาเรียกว่าถูกป้ายยานะฮะเจอของถูกใจถูกป้ายยานะจะบางทีช็อปออนไลน์ก็มีนะครับแปลว่าช่วงนี้จะเจออะไรที่แบบถูกตาถูกใจนะก็โอเคก็เอาตามสมควรนะครับ ระยะนี้เรื่องความรักผมเตือนนิดนึง คนที่โสดนะครับมันมักจะมี คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาแต่ว่าราศีกุมเป็นคนที่ อ่านคนเก่งนะครับ คือพอจะมองออกนะฮะว่าใครที่มีคู่ใครที่ไม่มีคู่ หรือว่าพอจะอ่านเกมได้ว่าใครเข้ามาหลอกลวงนะครับหรือใครเข้ามา แล้วโอเคคุยแล้วสบายใจนะฮะก็พอได้อยู่นะครับ คือผ่านประสบการณ์นะฮะในการพบเจอคนหลากหลายมาเยอะก็เลยทำให้ พอจะอ่านเกมได้นะครับใครที่ เรียกว่าพอจะคุยได้ก็คุยนะฮะพอจะคุยได้หรือว่าพึ่งพาอาศัยได้นะฮะ ก็เรียกว่าเรื่องของ ความรักเด่นในการมองคนถ้าใครที่โสดนะครับส่วนคนที่คุยแฟนแล้วนะครับ ช่วงนี้ดาวความรักเตือนนิดนึงนะฮะระวังคนมาชอบแฟนเรานะฮะ หรือชอบเรานะครับ อันนี้ชอบเราก็โอเคเรารู้ว่าวางตัวยังไงนะฮะแต่ชอบแฟนเรานี่มันก็ยากนะฮะบางที มันก็อยู่ที่ว่า มั่นคงกันแค่ไหนมากกว่านะครับโอเคแต่อย่าไปแบบไปจับผิดแฟนนะ มันอยู่ที่ว่า มีคนไม่ชอบนะฮะคนของเราไม่เล่นด้วยมันก็จบแค่นั้นเองนะครับตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะ ระวังกรดไหลย้อนภูมิแพ้นะฮะหลักๆเลยนะ แล้วก็มีดวงช่วงนี้เหนื่อยง่ายครับท่านที่ในวัยสวครับช่วงนี้เหนื่อยง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีเสมหะระบบทางเดินหายใจนะครับ safe เรื่องร่างกายเรื่องระบบทางเดินหายใจนิดนึงนะครับโอเคเนาะ ช่วงนี้ทำกิจกรรมอะไรก็ตามเผื่อเวลานะครับเวลามันจะ คาบเกี่ยวนะฮะบางทีกินเวลาบางอย่างเลยไปนะฮะต่อมาครับคนราศีมีนครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เด่นเรื่องการเดินทางแก้ปัญหาเจรจาติดต่อต่อรองนะครับทำเรื่องสำคัญสำคัญ มีเกณฑ์สำเร็จ เพียงแต่ว่าวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเป็นอริเล็งดาวเสาร์นะครับ มันก็จะมี การเปลี่ยนแปลงการนัดหมายนิดนึงนะแล้วก็เรื่องของงานย่อยบางคนก็มีงานพิเศษนะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีปัญหานะครับถูกเบรกหรือถูกชะลอหรือว่า มีปัญหาจุกจิกก่อนนะฮะใครที่มีงานพิเศษส่วนตัวแต่ถ้าใครที่วันนี้วันหยุดนะครับงานอะไรตัดทิ้งหมดเลยเพราะว่าไม่ได้ทำแล้วแหละนะฮะ ก็เป็นวันที่มีการเปลี่ยนแผนนะครับอาจจะตั้งใจเดินทางไปไหนอยู่ๆมีการเบรกนะฮะไม่ได้ไป ต้องไปทำอย่างอื่นแทนก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้หยิบจับขยับขยายทำอะไรก็ตามก็ระมัดระวังนิดนึงครับเรื่องการวางแผนการงานหรือแผนการเดินทาง หรือแผนการนัดหมายนะครับวันนี้อย่าวางโปรแกรม การนัดหมายแน่นเกินนะครับถ้าแน่นเกิน มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงแล้วเราจะ เรียกว่า เสียคำพูดได้นะฮะบางทีแบบรับปากไว้อ้าวอยู่ๆ ไปไม่ทันนะครับเพราะว่ายังทำไม่นี่ไม่เสร็จเลยนะครับก็เลยมองว่าช่วยจะวางแผน ทำภารกิจหลวมๆมานิดนึงนะครับวันนี้นะครับ หงุดหงิดกับคนนะฮะ ช่วงนี้จะหงุดหงิดกับคนนะฮะดาวพระจันทร์โคจรเป็นอริดาวอาทิตย์โคจรเป็นมรณะนะครับดาวเสาร์โคจรตำแหน่งวินาศนะฮะ มันจะมีเหตุปัจจัยมีคนขัดใจ นะครับแล้วก็ ระวังนะฮะเรื่องของ จะเรียกว่าคนใกล้ตัวนะครับช่วงนี้จะมีใครที่แบบขัดใจนะฮะมันก็มีอารมณ์เสียฮะอารมณ์หงุดหงิดเพราะฉะนั้นระวังเรื่องแรกอย่างแรกคือแฟนนะฮะใครที่มีแฟน ช่วงนี้แฟนอาจจะขัดใจบางอย่างบ้างนะครับก็ อย่าใจร้อนค่อยๆคุยวันนี้คุยเรื่องสบายๆใจนะครับอย่าไปคุยเรื่องที่เครียด ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับโดยเฉพาะต้องบอกว่า1ระวัง แฟนขัดใจ2นะฮะระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือว่า3บางทีมีนัด ไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วอยู่ๆก็มีการเปลี่ยนหรือเบรกนะฮะเนี่ยกับแฟนกับคนที่รักนะฮะ แล้วก็ คนที่โสดนะครับวันนี้คนโสดกลับเป็นวันที่ ค่อนข้างจะเหนื่อยใจหน่อยนะครับทุกทีก็คุยกับคนที่เราที่เข้ามาในชีวิตเราก็คุยด้วยตัวโซก็ด้วยความสบายใจ แต่วันนี้ถ้าคุยอาจจะคุยนานไม่ได้คุยแล้วเดี๋ยวอารมณ์เสียนะฮะก็ต้องระวังนิดหนึ่งเนาะโอเคครับสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ความดันไมเกรนปวดหัวน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ ในวัยสวก็ระวังน้ำหนักตัวเพิ่มแล้วก็ปวดขาปวดเข่านะฮะจริงๆน้ำหนักตัวเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่อคนที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็หุ่นปกตินะฮะแต่ถ้าใครที่แบบ ป่วยไม่โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็น้ำหนักตัวเกินเนี่ย ทุกการที่น้ำหนักเพิ่มมันจะเพิ่มโรคเรานะฮะโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมาครับผมก็ห่วงเรื่องนี้มากกว่านะครับนั่น safe เรื่อง อาหารการกินดีๆนะอะไรที่ควรทานอะไรที่ไม่ควรทานต้อง รัดกุมแล้วก็ต้องเข้มงวดหน่อยนะโอเคนะครับ บางทีมันอร่อยนะฮะเข้าใจฮะต่อมาครับชาวราศี มังกรครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าครับช่วงนี้ two tone 2 สีอยู่ห้างหัวหินเด่นใบหน้า สว่างสะอาดสบายตาครับร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับกิจกรรมภารกิจนะครับคนมังกร วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงการนัดหมายหรือเปลี่ยนแปลงตารางเวลา ในการนัดหมายเล็กน้อยนะครับแล้วก็วันนี้ดวงแฟนต่างคนต่างยุ่งๆมีภารกิจของกันและกันนะฮะก็เจอบ้างมาเจอบ้างข้อ3ช่วงนี้จะมีอะไรที่ด่วนๆนะฮะ หลายๆอย่างมันจะเป็นข้อด่วนนะครับเดินทางด่วนนะฮะหรือว่าเปลี่ยนแผนด่วน หรือเร่งทำอะไรสักอย่างนึงครับมันก็ต้อง เวลามันบีบนะครับฉะนั้นทำอะไรก็พยายามรักษาเวลานิดหนึ่งนะแล้วก็อย่าทำอะไรนานเกินนะครับโอเคเนาะ สำคัญข้อหนึ่งระยะนี้ ดวงค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะฮะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไว้ก่อนนะครับวันนี้จะเจอคนกวนประสาทอยู่เล็กน้อยนะครับต่อมาชาวราศีกุมภ์ครับเรื่องของเสน่ห์ เสื้อผ้า วันนี้ลายๆเข้าไว้ฮะคือไม่เรียบ ใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาหรือแต่งหน้าดูธรรมชาติกันนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญนะบางทีถ้าใคร ที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรที่เครียดนะฮะ มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับข้อดีอย่างครับวันนี้เรื่องของการเดินทางนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยหรือ มี ได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับจะเดินทางไปไหนแต่มีอุปสรรคก่อนนะผมพูดบอกได้เลยว่า จากนี้ไปนะฮะจะไปไหนอะไรอย่างไรที่ไหนกับใครที่ไหนอะไรคืออาจจะมีอุปสรรคนะฮะจุกจิกเสมอเลย บางอุปสรรคทำให้ไม่ได้ไปบางอุปสรรคทำให้ไปล่าช้า บางอุปสรรคทำให้รู้สึกไปแล้วอึดอัดใจนะครับฉะนั้น ช่วงนี้เรื่องการเดินทางนะครับมันจะมีเหตุให้มีอุปสรรคจุกจิกอยู่เสมอนะครับก็เตรียมอารมณ์นิดนึงนะถ้าจะต้องไปไหนเนี่ยหรือว่าระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะฮะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นค่าใช้จ่ายมัน เรียกว่ามากกว่าปกตินะครับก็ save อารมณ์นิดนึงครับแล้วก็ดาวความรักยิ่งดาวความรักเด่นนะแบบถ้าเรารู้สึกดี หรือรู้สึกพึงพอใจใครฮะช่วงนี้ก็คุยได้นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะ เจอคนที่ถูกใจนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะยุ่งอยู่หรือว่าไม่ค่อยว่างอะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าการความสัมพันธ์นะฮะคือมีใจ ให้แก่กันและกันทั้งคู่นะครับโอเคครับต่อมาชาวราศี มีนครับเรื่องของ เสน่ห์ฮะเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มๆเหมือนให้เด่นไปหน้าครับนี้แต่งหน้าแนว สบายตานะฮะหรือว่าแนว ธรรมชาตินะครับกิจกรรมภารกิจ วันนี้วันเด่นนะฮะในเรื่องของ การแก้ปัญหาวันนี้จะเจอการแก้ปัญหาฉับพลันบ่อยนะ อะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปตามนั้นแต่ว่ามันแก้ได้ทุกเรื่องตัวนี้คือเก่งนะฮะในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วยระวังคนใกล้ตัวป่วยไม่สบายหรือข้าวของเครื่องใช้เขาเรียกฟาดเคราะห์ สูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังค่าใช้จ่ายส่วนค่าใช้จ่ายหรือของส่วนตัวนะครับหรือของใช้ในบ้านนะฮะช่วงนี้มันรวนๆนะครับอีกประการระวังของหายนะฮะ ประการต่อมาครับนะฮะมันเรื่องของภารกิจครับ ช่วงนี้จะมีภารกิจเยอะหน่อยนะฮะมีอะไรแทรกด่วนวันนี้ตั้งใจไปไหนอยู่ๆมี โปรแกรมด่วนหรือตารางด่วนเข้ามานะฮะก็เตรียมอารมณ์นิดนึงแล้วกันว่า ถ้ามันไม่เป็นไปตามเส้นเวลาที่วางแผนไว้ก็อย่าไปเครียดแล้วกันนะครับโอเคฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะได้ฟังคืนก็นอนหลับมีความสุขนะครับได้ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จสิ่งดีๆจงบังเกิดแก่ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ